สำหรับวันนี้นะครับเรามาทำการถอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet กันนะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือเนาะยอดเงินในเกมนะครับประมาณ 8,425 บาทนะครับยอดเงินที่เราจะได้รับเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับจำนวน 1.5% นะครับหรือประมาณ 126 บาทนะครับหักค่าธรรมเนียมก็จะอยู่ที่ 125 บาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet ได้แบบโดยตรงเลยนะครับในคลิปนี้ผมจะถอนเงินให้ดูฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับในเรื่องของการถอนเงินเข้า Wallet แบบโดยตรงเนี่ยทางแอปเนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะถอนให้ดูในคลิปนี้ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android ได้เลยแล้วก็พิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ผมจะมาอัปเดตในเรื่องของการถอนเงินนะครับเป็นแอปเกมตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า GoWinner นะครับพิมพ์ชื่อตามนี้นะครับติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับขั้นตอนและก็วิธีการสมัครเนี่ยผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรแอปนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะเข้าใจวิธีการเล่นและก็วิธีการทำเงินเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออธิบายเมนูแต่ละเมนูให้กับเพื่อนๆสมาชิกคนใหม่ที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก่อนว่าตัวแอปเนี่ยเล่นแบบไหนอย่างไรในคลิปนี้นะครับผมจะถอนเงินให้ดูด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะส่วนใครที่เลิกเล่นไปแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับผมอยากจะมาอัปเดตสำหรับคนที่ยังเล่นอยู่นะครับเมนูแรกนะครับจะเป็นระบบของการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ทำเท่ากันหมดนะครับในการเชิญตรงนี้กดเชิญได้เลยในส่วนของรายได้ที่เราจะได้รับนะครับก็คือ500ตั๋วเขียวนะครับเป็นคะแนนในเกมที่จะเอาไว้ใช้ในการถอนเงินระดับนะครับมี 1-5 นะตามนี้ตามหัวข้อนะครับเราจะได้รับรายได้ตามที่เขากำหนดนะครับใน5ข้อนี้นะครับจากการเชิญเพื่อนนั่นเองส่วนด้านล่างนะครับจะมีการกรอกรหัสโค้ดการเชิญเพื่อนนะครับหรือว่ารหัสแนะนำถ้ามีของเพื่อนก็แนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยกรอกของใครก็ได้นะครับสำหรับเมนูที่2นะครับจะเป็นการเล่นสปินการเล่นสปินเนี่ยเราจะต้องใช้คะแนนเหรียญทองด้านบนซ้ายมือตรงนี้ในการเล่นและก็ในการสปินเนี่ยมันก็จะได้รับทั้ง EXP คะแนนเหรียญทองนะครับแล้วก็ตั๋วเงินเขียวที่เราจะได้รับจากการสปินนะครับถามว่าตั๋วเงินเนี่ยออกยากไหมออกยากมากนะครับมันค่อนข้างออกยากนะทุกคนในส่วนของตั๋วเงินเนี่ยตั้งแต่ที่ผมหมุนมาเนี่ยก็ได้แค่ช่วงแรกเลเวล1นะครับจะได้บ่อยนะครับแล้วก็ในช่วงหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้เลยก็มีนะครับถ้ามันขึ้นคำว่า EXP นะครับเราก็จะได้รับเลื่อนระดับเลเวลตรงนี้นะครับผมอยู่ที่เลเวล4 1.5% ถ้าเรามีเหรียญทองเยอะเนี่ยเราทำการกดค้างไว้ได้เลยนะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องกดย้ำๆนะครับนี่ครับเราก็กดให้มันเล่นแบบนี้ auto ไปเลยนะครับเราก็แค่ดูนะครับพอมันขึ้นอะไรมาเราก็แค่กดแค่นั้นเลยนะครับผมนี่คือการเล่นสปินนะครับต่อมาเมนูที่3นะก็จะเป็นงานประจำก็คือการทำภารกิจภายในแอปมีอะไรบ้างดาวน์โหลดแอปนะครับดูวิดีโอโฆษณานะครับ จับฉลาก 30 ครั้งแล้วก็รับรางวัลคูณ2 1 ครั้ง เราจะได้รับตั๋วเงินเป็นคะแนนนะครับตามนี้เลย ส่วนด้านบนนะครับที่เป็นเหรียญทองแล้วก็ตั๋วเงินในฟองอากาศตรงนี้ เราก็สามารถเล่นทำภารกิจเพิ่มได้นะครับผมง่ายๆแค่นี้ ส่วนคะแนนเหรียญทองใช้ทำอะไรได้ คะแนนเหรียญทองเนี่ยจะเป็นการที่เราจะต้องใช้ตั๋วเขียวนะครับในการซื้อคะแนนเหรียญทองหรือว่าแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญทอง เพื่อที่จะเอามาเล่นเกมสปินนะครับถามว่ามันคุ้มไหมก็ไม่คุ้มนะจากเอาตั๋วเขียวเนี่ยเก็บไว้แลกเงินจะดีกว่านะครับไม่คุ้มกันนะวิธีการถอนเงินนะครับกดมาที่ปุ่มการถอนด้านบนซ้ายมือสีแดงนะครับด้านบนขวานะครับกดเข้ามาแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นคะแนนในเกมที่เรามีอยู่นะครับการถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 10 บาทไปยัง True Money นะครับหรือว่า True Money Wallet นะอัตราการถอนเงินก็ดูในส่วนของระดับเลเวลของเราเลยว่าเราอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่ถอนได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมได้ถอน 1.5% ก็เป็น 126 บาทหักค่าธรรมเนียมก็จะเหลือ 125 บาทนะครับถอนได้นะครับตามระดับเลเวลถ้าเราเลเวลสูงเนี่ยมันก็ยิ่งถอนเงินได้มากขึ้นนั่นเองนะครับแต่โอกาสที่เราจะเลื่อนระดับเลเวลที่สูงขึ้นเนี่ยก็เป็นไปได้ยากเพราะว่าผมเคยเล่นเกมแนวนี้มานะครับไม่ถึงเลเวล10สักทีนะก็ติดเลเวล9เนี่ยเป็นเดือนนะครับผมก็มันให้ XP น้อยมากนะยิ่งถ้าเราเลเวลสูงเนี่ยมันจะให้ XP น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือยอดเงินที่ผมได้รับจากการคำนวณเนาะแล้วก็หักค่าธรรมเนียม-1นะครับเหลือ125 บาทเข้าบัญชี Wallet กดถอนทั้งหมดเลยจากนั้นเนี่ยให้เราใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินได้เลยนะครับส่งคำขอถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับมีการแจ้งเตือนด้านบนขวามือตรงนี้นะครับยอดคะแนนเนี่ยถูกตัดไปเรียบร้อยนะครับก็กดถอนเงินได้เลยนะแค่นี้นะครับต่อมานะครับเรามาดูที่รายการนะครับตรงนี้นะครับผมเห็นไหม125 บาทนะครับในวันที่ 19 ตุลาคมเนาะจำนวนตั๋วที่ผมใช้ในการถอนก็ประมาณ 8,000 กว่านะครับก็ตามยอดนี้เลยในการถอนทุกรายการที่ผมถอนของแอปนี้ผมได้รับหมดนะครั้งล่าสุด 81 นะครับในวันที่ 11 เดือนตุลาคมที่ทำการถอนไปนะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับถ้าได้รับเงินเดี๋ยวจะแจ้งอีกรอบหนึ่งฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นยอดเงินครับที่ได้รับมาล่าสุดนะจำนวน 125 บาทที่เราได้ทำการถอนไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับก็ได้รับเงินแล้วนะครับในส่วนของวันที่ 20 เดือนตุลาคมนะถอนเงินไปเพียงแค่ 1 วันนะครับเงินเข้าที่ True Money Wallet เลยนะครับทางแอปเนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะทุกคนใครที่ยังเล่นแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำได้ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วอยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็ลองไปดาวน์โหลดตามชื่อด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะแนบไว้ให้นะหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้เลยนะครับการจ่ายเงินก็ถือว่ายังปกติเนาะแต่ถ้าไม่จ่ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้อีก1คลิปแล้วกันแต่ตอนนี้มันยังจ่ายอยู่ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android ได้เลยแล้วก็พิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ผมจะมาอัปเดตในเรื่องของการถอนเงินนะครับเป็นแอปเกมตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Go Winner นะครับพิมพ์ชื่อตามนี้นะครับติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับขั้นตอนและก็วิธีการสมัครเนี่ยผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรแอปนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะเข้าใจ วิธีการเล่นและก็วิธีการทำเงินเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออธิบายเมนูแต่ละเมนูให้กับเพื่อนๆสมาชิกคนใหม่ที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก่อนว่าตัวแอปเนี่ยเล่นแบบไหนอย่างไรในคลิปนี้นะครับผมจะถอนเงินให้ดูด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะส่วนใครที่เลิกเล่นไปแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับผมอยากจะมาอัปเดตสำหรับคนที่ยังเล่นอยู่นะครับเมนูแรกนะครับจะเป็นระบบของการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ทำเท่ากันหมดนะครับในการเชิญตรงนี้กดเชิญได้เลยในส่วนของรายได้ที่เราจะได้รับนะครับก็คือ500ตั๋วเขียวนะครับเป็นคะแนนในเกมที่จะเอาไว้ใช้ในการถอนเงินระดับนะครับมี 1-5 นะตามนี้ตามหัวข้อนะครับเราจะได้รับรายได้ตามที่เขากำหนดนะครับใน5ข้อนี้นะครับจากการเชิญเพื่อนนั่นเองส่วนด้านล่างนะครับจะมีการกรอกรหัสโค้ดการเชิญเพื่อนนะครับหรือว่ารหัสแนะนำถ้ามีของเพื่อนก็แนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยกรอกของใครก็ได้นะครับสำหรับเมนูที่2นะครับจะเป็นการเล่นสปินการเล่นสปินเนี่ยเราจะต้องใช้คะแนนเหรียญทองด้านบนซ้ายมือตรงนี้ในการเล่นและก็ในการสปินเนี่ยมันก็จะได้รับทั้ง EXP คะแนนเหรียญทองนะครับแล้วก็ตั๋วเงินเขียวที่เราจะได้รับจากการสปินนะครับถามว่าตั๋วเงินเนี่ยออกยากไหมออกยากมากนะครับมันค่อนข้างออกยากนะทุกคนในส่วนของตั๋วเงินเนี่ยตั้งแต่ที่ผมหมุนมาเนี่ยก็ได้แค่ช่วงแรกเลเวล1นะครับจะได้บ่อยนะครับแล้วก็ในช่วงหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้เลยก็มีนะครับถ้ามันขึ้นคำว่า EXP นะครับเราก็จะได้รับเลื่อนระดับเลเวลตรงนี้นะครับผมอยู่ที่เลเวล4 1.5% ถ้าเรามีเหรียญทองเยอะเนี่ยเราทำการกดค้างไว้ได้เลยนะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องกดย้ำๆนะครับนี่ครับเราก็กดให้มันเล่นแบบนี้ auto ไปเลยนะครับเราก็แค่ดูนะครับพอมันขึ้นอะไรมาเราก็แค่กดแค่นั้นเลยนะครับผมนี่คือการเล่นสปินนะครับต่อมาเมนูที่3นะก็จะเป็นงานประจำก็คือการทำภารกิจภายในแอปมีอะไรบ้างดาวน์โหลดแอปนะครับดูวิดีโอโฆษณานะครับจับฉลาก30 ครั้งแล้วก็รับรางวัลคูณ2 1 ครั้งเราจะได้รับตั๋วเงินเป็นคะแนนนะครับตามนี้เลยส่วนด้านบนนะครับที่เป็นเหรียญทองแล้วก็ตั๋วเงินในฟองอากาศตรงนี้เราก็สามารถเล่นทำภารกิจเพิ่มได้นะครับผมง่ายๆแค่นี้ส่วนคะแนนเหรียญทองใช้ทำอะไรได้คะแนนเหรียญทองเนี่ยจะเป็นการที่เราจะต้องใช้ตั๋วเขียวนะครับในการซื้อคะแนนเหรียญทองหรือว่าแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญทองเพื่อที่จะเอามาเล่นเกมสปินนะครับถามว่ามันคุ้มไหมก็ไม่คุ้มนะจากเอาตั๋วเขียวเนี่ยเก็บไว้แลกเงินจะดีกว่านะครับไม่คุ้มกันนะวิธีการถอนเงินนะครับกดมาที่ปุ่มการถอนด้านบนซ้ายมือสีแดงนะครับไอ้ด้านบนขวานะครับกดเข้ามาแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นคะแนนในเกมที่เรามีอยู่นะครับการถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่10 บาทไปยัง True Money นะครับหรือว่า True Money Wallet นะอัตราการถอนเงินก็ดูในส่วนของระดับเลเวลของเราเลยว่าเราอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่ถอนได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมได้ถอน 1.5% ก็เป็น126 บาทหักค่าธรรมเนียมก็จะเหลือ125 บาทนะครับถอนได้นะครับตามระดับเลเวลถ้าเราเลเวลสูงเนี่ยมันก็ยิ่งถอนเงินได้มากขึ้นนั่นเองนะครับแต่โอกาสที่เราจะเลื่อนระดับเลเวลที่สูงขึ้นเนี่ยก็เป็นไปได้ยากเพราะว่าผมเคยเล่นเกมแนวนี้มานะครับไม่ถึงเลเวล10สักทีนะก็ติด เลเวล9เนี่ยเป็นเดือนนะครับผมก็มันให้ XP น้อยมากนะยิ่งถ้าเราเลเวลสูงเนี่ยมันจะให้ XP น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือยอดเงินที่ผมได้รับจากการคำนวณเนาะแล้วก็หักค่าธรรมเนียม-1นะครับเหลือ125 บาทเข้าบัญชี Wallet กดถอนทั้งหมดเลยจากนั้นเนี่ยให้เราใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินได้เลยนะครับส่งคำขอถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับมีการแจ้งเตือนด้านบนขวามือตรงนี้นะครับยอดคะแนนเนี่ยถูกตัดไปเรียบร้อยนะครับก็กดถอนเงินได้เลยนะแค่นี้นะครับต่อมานะครับเรามาดูที่รายการนะครับตรงนี้นะครับผมเห็นไหม125 บาทนะครับในวันที่19ตุลาคมเนาะจำนวนตั๋วที่ผมใช้ในการถอนก็ประมาณ 8,000 กว่านะครับก็ตามยอดนี้เลยในการถอนทุกรายการที่ผมถอนของแอปนี้ผมได้รับหมดนะครั้งล่าสุด 81 นะครับในวันที่ 11 เดือนตุลาคมที่ทำการถอนไปนะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับถ้าได้รับเงินเดี๋ยวจะแจ้งอีกรอบหนึ่งฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับมาล่าสุดนะจำนวน125 บาทที่เราได้ทำการถอนไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับก็ได้รับเงินแล้วนะครับในส่วนของวันที่ 20 เดือนตุลาคมนะถอนเงินไปเพียงแค่ 1 วันนะครับเงินเข้าที่ True Money Wallet เลยนะครับทางแอปเนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะทุกคนใครที่ยังเล่นแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำได้ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วอยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็ลองไปดาวน์โหลดตามชื่อด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะแนบไว้ให้นะหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้เลยนะครับการจ่ายเงินก็ถือว่ายังปกติเนาะแต่ถ้าไม่จ่ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้อีก1คลิปแล้วกันแต่ตอนนี้มันยังจ่ายอยู่ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ